ครับ พบกับเพจรถมือสองสภาพดีเช่นเคยครับ วันนี้จะพามาดูรถมีทั้งหมด สี่ คัน คันนี้เป็น Honda Civic ตาโต ตอนนี้เราจะปรับราคาลง ปีใหม่นะครับ ให้ลูกค้า เอาไปใช้งานเที่ยวปีใหม่ คันนี้ปรับลงให้เหลือ ห้าหมื่นสองพัน นะครับ คันนี้ Honda Civic ตาโต เครื่อง หนึ่งจุดหก เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าสภาพสมบูรณ์ครับ ภาษีเต็ม พร้อมใช้งานเลยครับ คันที่สองเป็น โตโยต้าโคล่าสามห่วง เกียร์ออโต้ เครื่อง หนึ่งจุดหก อันนี้ภาษีเต็มเหมือนกันครับ กระจกไฟฟ้าช่วงล่างครบครับ ไม่ต้องทำอะไรแล้ว เติมน้ำมันอย่างเดียว พร้อมใช้งานครับ ราคา สามหมื่น แปดพัน ครับ คันที่สี่เป็นโตโยต้าโซโลนาหยดน้ำ ปี สองพัน เครื่อง หนึ่งจุดหก เอ้ย เครื่อง หนึ่งจุดห้า ทะเบียนเต็มเหมือนกันครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างจบพร้อมวิ่งทางไกลได้ครับ ราคา ห้าหมื่น หกพัน บาท คันที่สี่เพิ่งจะเข้ามาใหม่นะครับ คันนี้เป็น โตโยต้าโคล่าอัลติสเครื่อง หนึ่งจุดหก ไอ้เครื่อง หนึ่งจุดแปด ตัว G ครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับ Airbag เอ บี เอส ดิสสี่ล้อ เกียร์ออโต้ กระจกไฟฟ้าพวงมาลัย power พร้อมใช้งานเช่นกันครับ ภาษีเต็ม คันนี้ราคา แปดหมื่นเก้าพัน ครับ พร้อมใช้งานทุกคันครับ อ่าฝากกดติดตามเพจรถมือสองสภาพดี กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ติดต่อเบอร์นี้เบอร์เดียวนะครับ ไม่มีเบอร์อื่นนะครับ ไม่มีเบอร์อื่น ระวังมิจฉาชีพนะครับ ขอบคุณลูกค้าที่ซื้อไปนะครับ มีรถเที่ยวปีใหม่หรือยังครับ สี่คันนี้พร้อมเลยนะครับ ขอบคุณครับ